เจ้าที่ตำรวจเฝ้าอะไรบางอย่างแล้วใคร เฮ้ยอย่าเพิ่งบีบแต่ดิเบรกก่อนเบรกก่อนน้อง มึงมามึงมาอะไรที่นี่
ผมมาเกของครับ
เก็บของ
มาแกของครับ
อ๋อโอเคของเด็กกูนี่รถกี ช่าง เดี๋ยวเอาของออกก็ได้ เบ็ดเบ็ด ไปเลยอย่าเพิ่ง ไป ไอ้น้อง เดี๋ยวนะน้องเพิ่งไป
อะไรพี่
เออ น้องมีบัตรประชาชนประจำตัวเปล่า
มีพี่
นะเอามา
เอาไปพี่
โอเค กระดากระดีกระดากระดาโอเคเอาไป
โอเคครับ
ไปได้ ไหนวางของไหนกัน โอ้ยอีท่อแกแล้วบัดนี่ กูโอ้ คือ ตั้งกล้วยไหม คือกูต้องไปดูข่าวกันวะว่ามันว่ามาเทศ
หายก็ใส่ตึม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 โอเค
นี่หัว หัวจังหวะ
เดี๋ยวเจ้าก็แอบขึ้นไปล่ะ เดี๋ยวเจ้าก็แอบขึ้นไปทึ่งพ่วงหลังรถ
เฮ้ย โอ้ไป
แล้วเจ้าก็เห็นว่าอย่าบ้า
อย่าบาด โอ้ยเฮ้ยอย่าบาด เฮ้ยรถก่อน แม่งนี่ ไปก่อนแล้ว
ตำรวจดูเร็วกูหนีแล้วเจ้าก็ขี่รถตามนี่
ไปเอารถก่อน
จะตายไปเนี่ย
โอเคกูโดนละไป ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ไหน อืมเลี้ยวทางไหนวะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ ไปดูไปดูไปดู นี่ละ
เออนั่นแหละ
ไปดูไปดู
ไอ้เชี่ยไม่เห็นเหรอ เห็นเหรอไอ้เหี้ยไม่เห็นรถขับบ้างฮะ
มึงถือกลับแล้ว
เออรถไฟ
เด็กน้อย
เอือด
มึงถือกลับแล้วเด็กน้อย
เอามีเอือด
เฮ้ยผีบ้าตามตามถนนเปล่าเนี่ย เฮ้ย ผีบ้าตามถนน
ที่ว่าทำถนน
ตามตามผีบ้าตามถนน
ที่ว่าทำถนน
มี
ตัวยิงผีว่าเนี่ยนะ
นี่ อันนี้ผีบ้าของแท้คนยาบ้า ตายแท้มันถือจับแท้ คนยาบ้าบ่ ยิงรอตั้ม เนี่ยยิงยิงถือ เฮ้ยขับยาเถอะ
โอ้ย มันเขาย่างเย็น
ถูกจับแล้วไอ้ตัว
ปืด
ลงมาจากรถ ผีบ้าตามผมเลยแล้ว เดี๋ยว มึงถือจับแล้ว
มันยังครับเขา
เอายาบ้าเอายาบ้ามา
เขาสร้างผมครับเขาเขาสร้างผม
คนยังล่ะคนยังมา
ผมคนไม่ครับ
ไม่แล้วกูเห็นเป็นยาบ้า
ไม่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับไม่ครับ
บ่เห็นครับ บ่เห็นนะครับ ไม่เห็นครับอู้เกือบตกสะพานตายแล้วกูโอเค อ่ะอีหลีบ่
อีดีค่ะ
ทางหลัง อ่ะ มันกับบ่มีดีกว่า ไอ้น้องจะเพิ่งไป
เดี๋ยวคอยกันยิงใส่เจ้าแล้วตำตำตำ
อุ้ยเกือบถึกเกือบถึก ทีนี้ไปไหน รถตำรวจขี่กากเอ้ย รถตำรวจบ่ได้เรื่อง มันนั่นที่จับได้เอ๊ะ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  ที่จับ ที่จับแทงที่จับแทงและผีบ้าตามถนนหายเสร็จแล้ววะ
มันจะพูดล่ะ
อืม ไป
พ่วงกูบักอีกแล้ว
ไงวะ
พ่วงกูครับ
มันตักขับตามทางตามถนนนะ
รถมอเตอร์ไซค์ซุ่มอีกไหม
มันขับไปตามถนนเดี๋ยว
โอ้ย
มันมอไซค์ไผวะ นี่นี่แก่งเด็กแว่นไอ้เหี้ย เฮ้ยเกือบตามบ้านผู้เขาเจ้า
ตำตำตำ ตำตำ
เอ้า
ตำ
เกือบถือกระจกแตกด้วย ซนแม่ง เฮียก็ฟิสิกส์ รถลงถนนอีก ไปยังไปเลย
ตำตำตำ
ว้าย เง เฮ้ยมุม เปกาเป็นตำรวจนี่โคตรยากพี่น้อง เฮ้ย สามสิบเก้าเวลาตีสี่ ตีสี่โค้งอ่ะสามสิบเก้าเวลาเวลาเที่ยงสามสิบห้าหน้าปาโบภารกิจก็คือ ผีบ้าข้างถนน ไม่ยังรถรถบุกแค่นิดเดียว
ตำตำตำ
ไม่เขียนห่วงห้าม
ตำตำตำ
เว้อ แม่งนี่เฮ้ยบีกันไปบีกันไปตั้มตั้มตั้ม
ไอ้เหี้ยมันมีรถตำรวจอีกคัน
เฮ้ย เอาไหมอีกที
ไปกู
ไป มันเลี้ยวทางไหนวะ รถใครวะน่ะรถปูแม็ก
ไอ้เหี้ยชิบหายละ
เออ
ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู
ตรงตรงไปเลย คือตอบเตี้ยวสามสิบเก้าเวลาตีสี่สามสิบห้าว่าตีสี่ดิตอนเที่ยงสามสิบห้า นะปาโวภารกิจก็คือ ว้าไม่ได้หมุนปลา ปึ๊บมุดออกมาจากป่าบอยังหรอก ปึ๊บ มุมมองคนเป็นตำรวจนี่โคตรยากขึ้นมาจากเขาแล้ว
อุ้ย
ผมยังรถกูปีนกลับได้ มึงจะหัวหายใจปะ
ทางไหนดีวะตรงไป
อยู่ จะหัวตำรวจ
ตรงไปตรงไป
มึงจะหัวตำรวจ ตรงไปมาดิดิ ถ้าไปตำรวจนี่มันยากกูบอกเลย
มีหนามคล้องน้ำปึ๊บโอ้โหหล่อเปื่อนทันที
อู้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 
อ้อม
ไม่รถกูเปื้อนเฮียเปื้อนทั้งคันเลย
เหี้ยไม่เปื่อนมาทุกกันเลย
ไม่ใช่
ต่ำ
รถกูเจือเอ้ยโดย เกือบเหยียบรถกูเหยียบอย่าไปเสียหายนิดนึงเพราะยังรถกูปลอมตัวได้ ไปรถกูเปื้อนนิดนึงไปเลย เดี๋ยวทางตรง
อ๋อพ่วงกูความอีกอ๋อ
มันตรงไปเลยนี่มัน
ไฮ
มันน่าจะตก
แมงรถเปื่อนขี้ตมมัด กูอยากหูเด้
เปื้อนอี
ต่ำต่ำต่ำ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ต่ำต่ำ
เออเออ
เออ ต่ำต่ำต่ำ
ตีไม่ได้พูดตก
ต่ำต่ำต่ำ
แต่แต่ง ไป
ต่ำ
เอ้า รถกูเดินหน้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
รถกูขี่ห่างเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนว่ากูน่าจะต้องไปล้างรถละ มันอยู่ไหนวะ เออ มันตรงไปเลย มันอันนี้ มันเปิดขี้ตมมาแล้ว ไม่ได้เอาของ ไม่ง่าย นี่นี่รถกูกลายเป็นรถขี้ตม ที่มีขายอยู่ในโลก
แม่งย่ำไหนสิไปส่งหอดเนาะบ้านเนี่ยนะ
อยู่ไหนวะ
ใส่พ่วงเดียวน้ำ
มันตรงไปทางไหนวะ มึงดูทางเดี๋ยว
เบิ่งไม่ค่อยเห็นหรอ ข้างซ้ายอ้อมเดี๋ยวซ้ายมา
เออ กูลงสู่เสาไฟ
เย้เย้เย้เจ้าหยุดบ่เย้เย้
รถขี่เป้ารถขี่เจ้ารถขี่เจ้ามาแล้ว
นุนุนุ
รถขี่เจ้ามาแล้วมึงยังสมสวย
ต่ำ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  ต่ำต่ำ
อุ้ยสโดกับบัง
ต่ำต่ำ ต่ำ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 
เออจับแล้วจับแล้วแกโดนจับแล้ว แกโดนจับแล้ว
ผมส่งไว้ครับ
จ้าว่า
ว่าดันโค้ง
อย่าบ้าได้มึงกดมาหา
โอเคครับ
รถ ปวดขาเว้ย
ผมเช็ครถผมก่อน
รถเพื่อนขี้ตม ย่อรถรถเพื่อนขี้ตมของข้า
เพื่อนมัด
รถเพื่อนขี้ตมมัดรถกู นี่มันเครื่องอะไรนะไม่เคยเห็นสักเทื่อเลย
จังหวะนี้กันนี้
เฮีย
ปล่อยพลังไปแล้วกู
ไปควันสิกูแม่งเลย โอ้ย
เกิดไปบ่มึง รถกูเกิดความ
ดูจบช่วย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 
ต่ำ ต่ำต่ำต่ำ
แม่งนี่รถกูตกน้ำเว้ย รถกูควง
เออชนไปเออชนไป
รถกู รถกูสะอาดเลยพี่น้อง
เออชนไปชนไป
รถกูสะอาดเลยพี่น้อง
เออ
รถกูตกน้ำบาทเดียวรถกูสะอาดเลยพี่น้อง มันหนีทางไหนได้วะรถกูตกน้ำรถกูสะอาดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ
ตำรวจช่วยคุยเนี่ยช่วยคุยเนี่ย
นี่ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนวะ
ก่อนอยู่ล่างรถไฟช่วย
รางรถไฟรางรถไฟใช่ได้ได้ได้ดูไปหารางรถไฟอีตือ
คุยเนี่ย ช่วยคุยเนี่ย ช่วยคุยเนี่ย
ไฟมึงนะ รางรถไฟมึงไหน
ช่วยคุยเนี่ย ช่วยคุยเนี่ย ช่วยคุยเนี่ย
ขึ้นมาดิ
ช่วยคุยเนี่ย
ขึ้นมา
ช่วยคุยเนี่ย
มา ฮะ แม่งเนี่ย
กูหนีละแมง
มาไปเอารถกูคือได้ ดีไหม
กูนี่ตำรวจอีเหี้ย
กูดีใช่ไหม
แล้วเจ้าก็ได้ยินเสียงอันก็แล้วข่อยก็โยนก้อนหินแล้วข่อยก็แกล้งเจ้าเด้อก้อนหินแกล้งตุ้ม
ทิ้งก็ ถึงหัวกู
ตุ้มแล้วเจ้าก็หูเด้อว่าไผว่าอันข่อยกระโดดลงน้ำแล้วเจ้าก็แอบไปบึง
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน ใช่เนาะ
จุ้ม
พี่ว่าขาถนน
เด้
พี่บ้าขาถนนด้วย
มันขี่รถตำรวจเจ้า
พี่บ้าขาถนนด้วยวะ
เจ้าจับข่อยเจ้าจับมันเทียนก็ได้เด้ แล้วเจ้าก็สิเห็นซุ้มรถทรงเซ็งเด้อปะเนี่ย
เออ
แล้วเจ้าก็สิเห็นรถทรงเซ็งคันหนึ่ง
ขาสิบเก้าเวลาเที่ยงสามสิบห้าหน้าปาโวภารกิจก็คือผีบ้าข้างถนนอยู่ข้างกู
เนี่ยนั่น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 
ไอเสียงมังนี่ไอ้สัตว์ข่าวความมึงตายเลยนะ
นั่นนั่น นั่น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 
นี่ครับ
ห้อง
นี่คือบทเรียนคือการเป็นตำรวจกับอย่างนี้นะครับ
แน่นนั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 ่น
อ่ะผมก็จับตำรวจจับตัวกันครับ
แน่นนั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 ่น
เนี่ย
รถไป
ตั้ม